ตกหนักมากที่กาฬสินธุ์ครับ หนักเด้อพี่น้อง ฝนตกหนักครับ พายุฤดูร้อนมาแล้ว ป้ายล้มระเนระนาดเด้อครับ ป้ายล้มเลย ฝนตกหนักครับ ฝนตกหนักมากที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำครับ